ในฐานะเลขานุการศูนย์ปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดจังหวัดกาญจนบุรี รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดของจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันนี้ ตามมติการประชุมสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติด จังหวัดกาญจนบุรีได้ยึดถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ที่จะร่วมกับประชาคมโลกในการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ดังนั้น จังหวัดกาญจนบุรีจึงได้กำหนดจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดขึ้นในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับชาติตามนโยบายของรัฐบาลบูรณาการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยเน้นกลุ่มเป้าหมายเยาวชนในสถานศึกษาซึ่งเป็นพลังสำคัญของชาติโดยมีกิจกรรมและผู้เข้าร่วมกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดประกอบด้วย การจัดกิจกรรมการจัดนิทรรศการความรู้และผลการดำเนินงาน
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย
นักเรียนนักศึกษาจำนวน สองพัน คน คณะครูอาจารย์จำนวน หนึ่งร้อย คนผู้นำชุมชนผู้ปกครองจำนวน สองร้อย คน หน่วยงานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน ห้าสิบ คน ทั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนสถานที่และการจัดกิจกรรม
ลำดับต่อไปขอเชิญตัวแทนจากโรงเรียนวัดถาวรวรารามได้รับทุนการศึกษา จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
มงคลรังษี ท่านอาจารย์นะครับตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด ของจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันนี้ จังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง จนสามารถควบคุมสถานการณ์ การแพร่ระบาดของยาเสพติด ให้หยุดยั้งลงได้ในระดับหนึ่ง จนไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตโดยปกติสุขของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่อย่างเต็มความสามารถ จนบังเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม จึงข้าขอกราบขอบพระคุณในความเสียสละของทุกท่าน ไว้ณโอกาสนี้ และข้าขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ จนสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพที่แข็งแรง สมบูรณ์ ประสบแต่ความสุขความเจริญและสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ บัดนี้
ขออนุญาตเชิญนะครับท่านหัวหน้าในงานทุกส่วนราชการครับก่อนท่านผู้ว่าจะกดปุ่มเปิดนะครับ
มาได้เคยเป็น เริ่มเข้ามา เมื่อทำให้ใจเธอต้องหวั่นไหว เพราะว่าห่างเหลือเกินเพราะฉันอยู่แสนไกล บอกตรงๆหัวใจฉันยังหวั่น ก็ยังห่วง
มีเขาอยู่แล้วไม่พอ หลอกฉันว่าเธอไม่มีใคร หลอกฉันให้รักเขาใจ สุดท้ายคือใจที่เศร้า ถามตัวเองทุกคืนกินน้ำตายเก่า ผู้คนต้องตรมต้องเศร้า ใครเขาจะมาเห็นใจต้องช้ำเพราะคำของ อ่าไปเพื่อนกันให้รางวัลกันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆนะร้องเสร็จมารับรางวัลค่ะ Acting acting ต่างหาก ไป จะมาพิฆาตเรา มันจะต้องตาย เฮ้ย เออ ร้องด้วยพี่
ยึดภาพตอนยิ่งใหญ่ความตั้งใจหนึ่งเดียวมือ
ขอเสียง
ลุยแหกป่าวงโลกลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีก็ไปเป็นสองมือถือดาบอย่างมั่นใจ แล้วใครของพระเจ้าตากอีกอันฟ้าฝันกรุงอยุธยา วันข้างหน้าข้าจะมาทวงคืน แผ่นดินไทยด้านเหนือเท้า
ยิ่งเวลาว่างที่ไร ในไทยมันยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปตามอดีต เพลงนี้ยังคงในใจ ขอเสียงปรบมือกับน้องเทพ ถาวรวิทยา เห็นกันในใจ เธอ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 ไม่ได้คิดเพียงเรายังใหญ่เธอใจยังไว้ ฉันก็ยังเธอใจ